อยากทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้างแต่แบบมันไม่ค่อยได้มีโอกาสให้เราได้ทำประโยชน์กับสังคมเท่าไหร่วะเอาเบลคะขาเรตาผมหลบกระสุนได้อย่านะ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 ผมหลบจริงนะผมหลบจริงนะเฮ้ยอยากใส่ใจอ่ะมีครแนนมาด้วยได้เลยไหนมันบอกมันหลบวะเอาไหนบอกหลบกระสุนได้ไงเอ้ยเดี๋ยวขอชนนขอชนาสูตรขอชนาสูตรหน่อยดิแล้วก็กดรีพอร์ตปะไม่ได้หลบได้ไม่ได้ เฮ้ยทำไมครูดาวมันเลยวะ

ขอเป็นเป็ดหน่อยได้ไหมมันถึงเวลาแล้วมาเบลหยุดเบียวดิขอโทษครัเขาเข้าใจเอาแล้วม่กีบเป็นไรอ่ะไม่บอกอย่าเราถามสิเฮ้ยมาทำเสียงเบีโอเคแหมมีแต่ศพที่น่ากินทั้งนั้นเลยวิกิหยุดเบียวดิเห็นแัศมียบนหน้าจอไหม มิกก <si> ี้เบี้ยวอ่ะอันนี้คือต้องหักนิ้วด้วยปะคือต้องหักนิ้วด้วยปะอย่างเงี้ยกินผมได้แปลกแล้วผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างเอาใครละไม่รู้แล้วมิกิมิกิให้คุณดื่สิมาต่อตามมาอ๋อได้ได้ละอาร์บาบาบูย อยากเป็นอยากเป็นเป็ดอยากเป็นเป็ดเป็นเป็ดตัวล้นมากเลยอ่ะหรือว่าพอตัวล้นปุ๊บเราจะมีพาสซีฟในการเป็นห่านวะเธอว่าไงเธอเธอว่าเธอน่ารักไหมอุ้ยฉันว่าฉันเธอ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 อยากกินฉันเลยจริงชีวิตฉันมันอนาถขนาดแบบขนาดเป็นเป็ดอ่ะยังไม่ได้เล่นเลย

อะไรอะหนเลียกะไหนไหนน้องแซมเปิลไหนดิแซมเปิลแบบโอเวอร์โดสไหนดิโอเวอร์โดสไหนดิโอเวอร์โดสกีบีโตปตาลีเรียกะเป็นครับเลี้ยกะเป็นครับอันนี้อันนี้ของจริงเลยไม่แล้วเมื่อไหรอ่เน่นึสอาราคอ่เนใครครอนีรล่อยออยา้าเอา้าขา ไม่ไม่ไม่ก่อนก่อนเรายิงอ่ะเราเราต้องแต่งคอนเิร์ต์ให้เสร็จก่อนบางแ้วเราติดยเีอย่าลืมใส่แมสนะคะเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวผมรองโอเวอร์ด่ให้ฟังโอเคปะไได้้ไหตรงไหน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 ตรงไหตรงตรหนตรงรงตรงไเคตรงไหคตรตรหตรรหนงงง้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 งงนรตาตตรงตรงเ เงเงเงี้ย้้ราทำทำไมอ่ะคือผมอ่ะทำอย่างนั้นเพราะว่ารอบก่อนอ่ะมาเบลได้บัตรฟรีไปก่อนที่จะจัดจนสุดรอบนี้ผมก็เลยคืนตั๋วก็เลยขอตั๋วคืนเพราะว่ารอบก่อนผมค่าดีกัไปไงแต่ว่าเบลยังรอดอยู่ผมก็เลยฆ่ามาเบล